มีขนสีขาวดูราวกับเป็ด เหมือนเป็ดเขาบอกอะไร
ไก่ Chicken.
เป็ด
หงส์ หงส์
หงส์ไทย
หงส์มันมีตัวยักษ์ด้วยนะ
เอ้า
มันเดิน
ปีกเรียวยาวบางใสบินไปตามดอกไม้
บับเบิลบี อัน
ปีกเรียวยาวบางใสบินไปตามดอกไม้
ตั๊กแตน
แมงวี
แมงปอ
ฮะแมงปอยังอยู่ปออยู่เลยเหรอ
เออ
นี่ไงแมงปอ
เหี้ย
เหี้ย
ยืนท้าแดดไถนาโชว์ลีลากลางทุ่ง
ควาย
ภาษาอังกฤษเหรอ
Buffalo.
Buffalo.
เก่งมาก
บอตโตโล
อะไร ขดงอทั้งตัวหัวโตสีส้ม
นกเขา
กุ้ง
กุ้งตามสั่ง
เออกุ้งภาษาอังกฤษอะไรลูก
กุ้งตามสั่ง
เอาขึ้นมาสิวิน ตัวขาวแต่ตาดำชอบหม่ำแต่ใบไผ่
แพนดี้
ภาษา
ด้า
ถูกต้อง
กังฟูแพนด้า
ผิวตะปุ่มตะป่ำตอนค่ำออกกระโดด
ตา
นี่ ผิวตะปุ่มตะป่ำตอนค่ำออกกระโดด
อันนี้ขอบตาดำ
ฮะ
ผิวตะปุ่มตะป่ำตอนค่ำออกกระโดด
กบ ฟล็อก
กระปุ่มกระป่ำ
บอก
คางคก
เออถูกต้องคางคก
น่าเกลียด ไก่ที่ด้วย
อันไหนอีก
ดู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 ใกล้ๆเลยนะทุกคน
แม่อ่านให้ดูมาแบ้ แบ้หม
อีโคตรน่าเกลียีด
ฟีนิฟอนเบย์
อันไหนอีกที่แม่ยังไม่ได้นะ คอยาวขายาวก้าวเดินได้ไกล
จีราฟ จีแมน
ยีราฟ
ยีราฟ เอาฉลามกัดมาวิน
มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้นะ
พูดเป็ด มาวิน
มี
ไก่ ไก่
มีหน่อกลางหน้าตัวหนาแข็งแรง
และ
แรด
คางคกหายไปไหนแล้ว
คางคกตายแล้ว
นี่ไง
ข้างหลังนี่น่าเกลียด
แปดขาตัวลายนี่แปดขาตัวลายเดียวดายชักใย
มด แมงมุม
แมงมุมแปดขานะลูก
สปีเตอร์พาร์เกอร์
มดหกขา
มาวิน
ข้างหลังตูดไอ้ยันตู
อ่ะปิดอันนั้น
ชื่อว่าควาย
ตั้ม ค้อนปิดค้อนปิด ให้อันนั้น
ให้นี่มาด้วย
นี่มาถอนเก็บเนาะมาแม่
นี่มาถอนเก็บขี้หน่อย
ถอนเก็บ อันนั้นอันเก่า เดี๋ยวจะบอกอันใหม่
Happy birthday Happy Happy birthday พลังแห่ง banana
ท่าทางดุร้ายมีลาย
เอาล่ะทุกคน
พาดกร
ปลาหมึก เอ้ยเสือชีตา
ท่าทางดุร้ายมี
เสือ เสือ
เสือ
ซีตา
ภาษาอังกฤษอะไร
Lion
ใช้อะไร lion สิงโต
วินหน้าเหมือนหนู
ใช้
ไฮด้า
อะไร
Tiger
Tiger
ดูวินดิ
ดูคล้ายดาวบนฟ้า
ดูไอวินจะตกอยู่แล้ว
มาเว้น
แต่ว่าอยู่ทะเล ดูคล้ายดาวอยู่บนฟ้า
ปลาดาวปลาดาว
ปลาดาว
ไปขี้เหรอ
Starfish
Starfish มาวินขี้กระตือ
ตัวยาวว่องไวลื่นไหลรวดเร็ว
ปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่ ปลาไหล
อะไรไฟฟ้า
อะไร
ปลาไหลขี้กระตือ
ส่องแสง ส่องแสงยามค่ำคืนดึกดื่นแสนตื่นตา
แมงอะไรนะ กุจี
เออนกฮูก
ที่มันมีแสงนะ
แมว
หิ่งห้อย ที่มันมีแสง
นี่ว่าหนูลืมหมดแล้ว
ก็ตาม แมวมันวิ่งแล้ว
นี่ว่าเป็นพวกกวนประสาทคน มีเด็กน้อย
โอ้
ไอ้เด็ก
วินอย่าทำหวา
เด็กน้อย
โอ้ no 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 เอามาให้แอมมา
ไอ้ตามาวิน ร้อยบินตาแมงมุม
มาถอนเก็บเร็วๆตั้น
เก็บเร็วๆ